สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ ผมจ่าเศกกันช็อปมันเกิดมาเพื่อพี่นะฮะ วันนี้ ผมมีของเด็ดของดีอยู่ในมือนะครับ นั่นก็คือ Baer Custom นะครับ นี่เลย Baer Custom ปืนในระดับตำนานนะครับ สายปั้น X เนี่ยจะรู้กันดีนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด .45 ACP หลายๆคนเนี่ย ผมว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจคำว่า ACP เนี่ยคืออะไรนะครับ
แล้วมันคืออะไร
เสียดายมาก เสียดายมากดูสภาพ
อืมคือหนูเห็นครั้งแรกหนูนี่แบบมองหน้าน้องเจ้าของแล้วแบบทำสีเถอะ
สนิม เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เคลียร์ปูนให้เรียบร้อย โอเค รังเพลิงในลำกล้องปลอดภัย เสียดายมากนะครับ นี่คือถ้าเป็นเทียบคืออัศวินนะครับ หรือว่าดาบกายสิทธิ์ อยู่ใน
คือสายปั้นต้องมีเลย
สายปั้นต้องมีเลย แล้วอยู่ในสภาพแบบนี้นี่ พี่จ่าแบบกรี๊ดนะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเดี๋ยวเรามาทำการชำแหละเอาออกนะครับ โอ้โห ไอทิศ
ทำไม
แข็งปัก ไอ้ยา
แบร์ส่วนใหญ่แบร์มันก็แข็งอยู่แล้วนะ
มัน fitting ดีอยู่แล้วครับ แต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ นี่หมุนยังไม่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ปืนเราเคลียร์แล้วนะฮะ เคลียร์ความปลอดภัยแล้ว โอ้โห มันฟิตมาก นี่นะครับ bushing เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อนข้างนะครับ ฟิตจริงๆนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังเอาร่องบากแรกนะครับ ที่เจอก็
อันไหนคะร่องบัก
นี่ร่องบาก ปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ มี2ร่องบาก ร่องนี้ร่องแรกนะครับ ร่องแรกสำหรับ 1911 ร่องแรกจะเป็นตัวถอดเอาคันค้างสไลด์หรือ slide stop ออก
ค่ะ
ร่องที่2เป็นตัวคันค้างสไลด์ เป็นร่องสำหรับค้างสไลด์ค้างเลื่อนนะครับ นี่ร่องแรกดึงมานะครับ หลังจากไม่มีแรงต้านแล้วเราก็ดึงมาง่ายๆเลย แล้วก็กดแต่ตัวนี้กดไม่มา เนื่องจากว่า custom
fitting ดีมาก
fitting ดีมากนะครับ
เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม fitting ดีนี่
ก็ custom อะครับ เราต้องเข้าใจคำว่า custom นี่ นั่นไง ผมอุตส่าห์พูดว่า custom
เออโอ้
ที่ไหนได้เป็นสนิม
my god
แล้วปูนเกรดนี้นะครับ ทุกชิ้นส่วนเขาจะมีรหัส เขาจะมีเลขของเขาเกือบทุกชิ้นเลยนะครับ อย่างชิ้นนี้นะครับก็ ให้ดูเลย นะครับ 381 นี่เลขมันจะมี
อืม
381นะครับ นี่คือปูน custom เขาจะมี เลขรหัส โอ้โห นั่น ใช้หลอดติดอยู่ นะครับ เฮ้ยยะ น่าจะ ห่างหายการถอด ห่างเหินมานาน นะครับ
น่าจะไม่เคยถอดเลย
ใช่ เนี่ย fitting มาก เราต้องหมุนกลับนะครับ หมุนกลับเพื่อที่จะเอาลำกล้องออก นะครับ หมุนกลับย้อนไปอีกทางหนึ่งไปที่ 3 นาฬิกา ไอ้ยะ นะครับ ปลดล็อกมันแล้วนะครับ เราก็หาอะไรมาช่วยนะครับ มาช่วยงัด ซึ่งปกติถ้าปูนไม่ใช่เกรดระดับ custom เนี่ยมันก็จะออกได้ง่ายดาย ตัวนี้มันจะ fitting มา นี่เห็นไหมครับ ตัวที่2ก็จะเป็น 381
อืม
นี่มันจะเป็นรหัส ซึ่ง ถ้าเป็นกระบอกเดียวกันเนี่ย เราจะรู้เลยว่ารหัสเดียวกัน
ตัวเลขเดียวกันทุกชิ้นอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
เกือบ ทุกชิ้นใช่ใช่ นะครับ มันจะสลับกันไม่ได้ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ นี่
กล้องหนูมันไม่โฟกัสนะหนูไปตั้งค่าอะไรมันเข้าก็ไม่รู้
นะครับ หรือแม้แต่สไลด์นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยตีไว้ นะครับ ตีไว้เลขเดียวกัน ใช่ใช่ เราจะไม่พูดซ้ำหลายๆครั้งนะครับ เดี๋ยว แล้วก็เราก็จะงัดเอา ejector ออก นะครับ
แบร์ก็คือ1911ทั่วไปเนี่ยใช่ไหมคะ
ก็เป็น 1911 ทรงคลาสสิก แต่ว่าเป็นคางเต็ม นี่ ejector ก็จะเป็นเลขก็จะมีอยู่ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราค่อยถอดศูนย์ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอา น็อต มันออกมา เป็นสเตนเลสครับตัวนี้ แต่ว่าน่าจะขาดการบำรุงมา
เก็บลืมไหมอาจารย์
น่าจะเก็บลืมแหละ นะครับ เพราะว่าปูนระดับนี้นี่เป็นระดับ ตำนานนะฮะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสนิมคุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับสภาพผิวให้หลังจากที่ทำความสะอาด แล้วมาดูว่า มันจะหล่อ ประมาณไหน เราต้องเอาน็อตออกก่อน ด้ามนี้ไม่น่าจะใช้ด้ามเดิมแล้วนะ น่าจะเป็นด้าม ไม้อะไรสักอย่าง เพราะเราไม่เห็นตัวเลข
อืม
นะครับ
อ๋อด้ามก็เป็นตัวเลขของมันอีกเหรอคะ
หลังจากนั้นเราจะเอาชุดที่มันเป็น แรงต้านออกนะครับ โดยการบีบไกกลับเข้าที่เดิม นะครับ แล้วก็ ใช้สวิตช์ทูลนะครับที่เรามีอยู่ ชุดเดียวเฟี้ยวทั่วไทย นะครับ ถอดได้ ทุกปูนบนโลกใบนี้ นี่ บนโลกใบนี้เลยนะครับ ทุกปูน ซึ่ง ถ้าใครสนใจ
แล้วก็มีอีกนะคะ
นี่ เรามี นะครับ เรามีจำหน่ายชุดอุปกรณ์พร้อมกับตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยฮะ นี่
ครับ
ตัวรองนะครับ
โอเคสนใจหลังไมค์ค่ะ
สนใจหลังไมค์ครับ ชุดอุปกรณ์ถอดสวิตช์ทูลนะครับ ชุดสวิตช์ทูลเราไม่ได้จำหน่ายอาวุธปูนนะครับ หรืออะไรทั้งนั้นเราจำหน่ายแค่ ประแจอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะง้างนกออก ไอ้ทิศมันไม่ไหล แสดงว่า อะไรครับ
สนิมแน่เลย
สนิมสิครับ เราก็ต้องใช้วิธีงัดแบบเบาๆ
หรือไม่ก็อาจจะ fitting ก็ได้ไหม
ใช่เราต้องใช้คำว่า fitting นะครับ เราก็ใช้วิธีงัดแบบผู้ดีอังกฤษ นี่ ไอ้ยา คำว่าไอ้ยานี่คือร้องออกจีนเลยนะฮะ นี่ <laughs> ไอ้ทิศ
ไม่น่าจะใช่ฟิตแล้ว
ไอ้ แหมแอดก็อย่าพูดอย่างนั้น นะครับ เราก็จะใช้วิธีเคาะ สวิตช์ทูลนะครับ ไม่ใช่เคาะอะไร นะครับ เคาะสวิตช์ทูลที่เราใช้ แล้วก็ดึง
อืม
นี่ เฮ้ยยาละกะ
ฝั่งนู้น
นะครับ พอถอดออกแล้วนะครับ ผมลืมว่าเราจะต้องถอด เราต้องถอด
อะไรครับ หลังอ่อนออกก่อน
หลังเราต้องถอดใบเซฟออกก่อน ใส่เข้าไปใหม่ครับ ตอนนี้ให้รู้ว่ามันถอดได้ นี่
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ อันนี้ลืม ขอโทษทีครับ แหมทำเซียนไปเรียนมาใหม่ลาว นะครับ วิธีถอดก็ ง่ายๆนะครับ เราก็ ง้างนกเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ แล้วเราก็สะกิดใบเซฟขึ้น นะครับ ทำเป็นเซียนเมื่อสักครู่
ลืมกันได้
นะครับ แล้วเราก็ขยับขยับขยับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับมันห่างเหิน
คือออกตัวออกขออนุญาตออกตัวนะบางทีเราเจอปูนหลากหลายนะคะ บางอย่าง
ไม่ เมื่อกี้ลืม
<laughs> ไม่
ไม่ต้องแก้ตัว
แก้ตัวแหละมันมีอยู่เคสหนึ่งอาจจะ
เฮ้ย
อ่า
ไอ้ทิศ เราลืม
<laughs> ลืมลืมได้ลืมได้
อย่าแก้ตัวอย่าแก้ตัว นี่แฟนเพจเขาดูอยู่ มาหลายคลิปแล้ว
ไม่มันพลาดกันได้
ลืมไอ้ทิศลืม
ลืม
<laughs> นะครับสนุกสนานนะครับอย่าไปเครียดเรื่องเครียดเปิดเป็นเรื่องของพี่จ่านะครับเราง้างนกนะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมันน่าจะมีสนิมอยู่เยอะมันความหนืดมันเยอะนะครับเราต้องหาอะไรมาช่วยหน่อย นะครับตัวนี้ก็ ช่วยได้นะครับเบาๆนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับไม่มีผิดไม่มีถูก แค่อย่าให้ปูนเป็นรอยแค่นั้นเอง
ใช่อย่าให้ชิ้นส่วนหายเป็นคอ
นะครับ อย่าชิ้นส่วนเมื่อกี้ไม่เป็นรอยนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีแบบ ละมุนละม่อม นะครับนี่ออกมาแล้วนะครับใบเซฟข้างซ้ายก็จะสั้นหน่อย นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นใบเซฟสองข้าง นะครับเราก็เหลืออีกด้านหนึ่ง เราก็เอาใบ ขัดหนานกสับลงแล้วก็ นี่ ดึงข้างขวาออกนี่ครับถึงบอกว่าทำไมมันถึงออกยาก นะครับ หลังจากนั้น <coughs> เราก็ถอดสวิตช์ทูลออกที่เราล็อกเอาไว้แล้วก็ง้างนกอีกทีหนึ่งมันไหลแล้วทีนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้ไม่ไหลเราต้องใช้วิธี นี่งัดนะครับแล้วก็ สวิตช์ทูลอีกครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่สวิตช์ทูลนะครับเรามี
ควรมีนะคะสายช่างสายช่าง
ควรมีครับควรมีสายช่างต้องมี ไม่อยากจะบอกว่าที่เรามีจำหน่ายอุปกรณ์ ถอดนะครับ อย่างที่บอกก็คือชุดเดียวเที่ยวทั่วไทย นะครับนี่ถอดสลักแบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะมา
อืม
นั่น ไปแล้ว
fitting เขาดี
มันอยู่ในนี้แหละครับไม่ไปไหนอยู่ในแผนที่ บ้านเลขที่นี้แหละครับ
มันเป็นอะไรคะสปริง
สปริง
โอเครู้เรื่อง
นะครับ หมดแล้วนะครับเราก็ นี่เป็นสนิมแล้วนะครับ ยินดีด้วยครับความเป็นสปริงของปูนท่านยังดีอยู่ นะครับ
มีมากเกินไปด้วย
มีมากเกินไปด้วยมากจนช่างพี่จ่าขนลุกเลยต้องหากันอีกนะครับนี่ก็เป็นสนิมตามมดแล้วนะฮะ นี่ข้างใน นะครับฝากพี่น้องแฟนเพจที่มีปูนระดับนี้นะครับก็ ดูแลกันนิดนึงนะครับ
ถุงซิปล็อกกันสนิมรุ่น่นี้ควรใส่ไว้นะคะ
ใช ใช่ใช่ใช่ควรจะใส่ถ้าไม่มี เราอยากจะบอกว่า เรามีแล้วนะฮะ
มีนะคะ
เรามีถุงซิปล็อกกันสนิม
มี
ตัวนี้แข็งมากเลยนะครับมันหนืดมากเนื่องจากว่า พี่เขาเจ้าของไม่เคยน่าจะไม่เคยผ่านการถอดเลย นะครับเราก็จะเคาะออกให้ นี่หัวจรวดมันหนืบมากเลยครับ เนี่ยเป็นสนิมแล้วนะฮะ
อืม
นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งด้านขวานะครับ จิ้มเอาสลักพินล็อก2ตัวนี้ออก นะครับ เพื่อที่จะ เอา hammer ก็หรือนกสับเนี่ยก็ขึ้นสนิมแล้ว นะครับ แล้วก็จิ้มเอา connector แล้วก็เสียมันออก นะครับสองตัวนี้นี่คือ connector นี่คือตัวเสียตัวนี้ครับที่จะขัดกับนก นะครับ นกสับ
อันนี้ก็มีเลขอยู่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีเลขอยู่ทุกตัวเลยครับ
อืม
สำหรับปูนกระบอกนี้เห็นไหมครับซีรีส์ก็ เนี่ยฮะ อันนี้ทะเบียนนะครับ เราจะไม่อยากโชว์ หลังจากนั้นเราก็จะเอา อะไรนะเขาเรียกตัวนี้ไก่หน้าไก่
ไกลไหมคะ
นะครับ เอาหน้าไก่ออกเราต้องเอาตัว ปุ่มปลดแมกกาซีนออกก่อน นี่
ในปุ่ม magazine มันก็จะมี
จะมีอีก
สปริงใช่ไหมคะ
2 ชิ้นสปริงกับนี่ตัวนี้
อืม
สลัก พินล็อก นะฮะ ก็ หลังจากนั้นเราก็เขี่ยออก โอ้หนืดมาก มันหนืดมากไอทิศ นี่ ทำไมถึงหนืดนี่ไงฮะ ความหนืด
อืม
ตัวนี้น่าจะเป็นพวก จาระบี นะครับ
น่าจะอัดไว้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วไม่เคยได้ถอด
ใช่เขาอัดจาระบีมาแต่แรกเริ่มทีนี้พออัดมาแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาด ผลมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
มันก็แข็ง
มันก็จะแข็ง
ตัวดักฝุ่นชั้นดี
แล้วแห้ง นะครับ ในเฟรมมันก็จะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเลขทะเบียนนะครับ นี่ ทางทะเบียนกทก็เป็นสนิมแล้วนะครับ เป็นสนิมขุมลึกเลย นะครับ ตรงนี้ checker ก็ โอ้เสียดายเสียดาย นี่สนิมขุมทั้งนั้นครับ นะฮะ
โอเคนี่ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะ
ขอดูในถาดหน่อยครับ
ในถาดก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ทั้งหมดทั้งมวล นะครับ เยอะแยะไปไหนก็ไม่รู้
โอเคนี่คือด้าน
นะครับเดี๋ยวให้แอดไปหาสปริง
<laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
ครับผม